สวัสดีทุกท่านทุกคน วันนี้นี่คือการประกวดนางสาวไทย คนที่จะได้มงกุฎนี้มีราคามูลค่า 1,000 บาท และคนที่ได้ชนะเลิศจะได้รางวัล1 ล้านบาท และจะได้ดอกไม้ที่กลิ่นหอมที่สุด อันนี้คือ สี่เหลือมีสี่คนแล้วนะครับนางงาม ตอนนี้จะเป็นรอบตอบคำถามนะครับ เมื่อกี้เนี้ยองุ่นตอบไปแล้ว ตอบพูดดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้เนี้ย โอเค คนต่อไป หมายเลข 3ครับ ของน้องลีลาวดีคำถามของคุณก็คืออันแน่ เห็นกางเกงในหมด โอ้ย ฉันอายนะ โอเค เมื่อกี้เนี่ยยังไม่ทันได้ตอบ มันหมดเวลาหมดแล้วคน ต่อไป เลข หมายเลข 4คำถามนี้นะครับ วันนี้ของตอบคำถาม หมายเลข 4นะครับ น้องมะม่วง ชื่อเหมือนชุด สีเลยว้าวโอ้ย เหมือนชุดเลย ว้าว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 โห อ้า อ้ายเห็นหนอนกันน้องหมดเลย คำถามนี้นะครับของ น้องพลิกอยู่คำถามมีอยู่ว่า ดอกลีลาวดีเนี่ยคุณรู้สึกไง มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติอะค่ะ ฉันเลยต้องชอบเหมือนกับไมโครโฟน โอ้คำสุดโอ้โว้ โว้โว้ อันแน่ อันแน่ เออ ขาวหนอนหมดเลย คำโอเค พูดจะประกาศรองอันดับ 2นะครับ คนที่ได้รองอันดับ 2ได้แก่ หมายเลข 3นะครับ น้องมะม่วง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ น้องมะม่วง ชุดเข้ากันกับชื่อหนูน้องเลยนะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ โอ้ยโอ้ย อายเห็นกางเกงนะก็กระดาหมดเลย รองอันดับ 2รองอันดับ 1และอีกคนหนึ่งต้องเป็นผู้เสียสละ จะได้จับมือกัน นี่ก็คือผง ราคาแพงสุดที่ทำให้ทุกคนใน เวทีนี้ต้อง ตื่นแตกอย่างคันแน่ๆ แก เจอนี่ ขอแสดงความยินดี รองอันดับสองน้องมะม่วง รองอันดับหนึ่งน้องลีลาวดี น้ององุ่นกับน้องพริกหยวก Hold your hand จับมือกันสองคนเนี่ย องุ่นกับ โอ้ยโอ้ยคัน โอ้ยคันเนี่ย โอ้โห ใครทำฉันเนี่ย โอ้ย โอ้ยสองคนนี้จับมือก่อนยังจะชอบวะเนี่ย โอ้โห ยังไม่จับมือค่ะ พวกเราก็รู้แล้วว่าใครเป็น โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวคันเราจะประกาศผู้ชนะไม่ต้องจับมือกันแล้ว อุ้ยตายเห็นนมหมด อุ้ยอ้า ฮันแน่ <laughs> รองอันดับสองโอ้ยเห็นนมหมดแล้วนะเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับน้องพริกหยวกนะครับ ฮะกองประกวดเปล่า